รวมรวมฝันกัน สาธุสาธุสาธุ
วันนี้เป็นวันอังคารที่ เก้า เดือนกรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด คุณโยมศิริวรรณ เรืองบุตรได้มาถวายในโอกาสเป็นวันคล้ายวันเกิดครบรอบ หกสิบหก ปี วันนี้มาถวายผ้าไตรมาถวาย พระประธานประจำวัน
พุธค่ะ
พุธอุ้มบาตรแล้วก็ ถวายดอกไม้ด้วย พวงมาลัยแล้วก็ ทุเรียนแล้วก็สังฆทานน้ำปานะด้วยเพื่อเพื่อได้อานิสงส์ที่สมบูรณ์คุณโยมก็กล่าวคำถวายพระประธานถวายพระไตรว่านะโมสามจบ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
อิ มานิ
อิมานิ
มะยังพันเต
มะยังภันเต
จีวรานิ
จีวรานิ
สะปะริวรานิ
สะปะริวารานิ
ปฏิคันหาตุ
ปฏิคันหาตุ
อัมหากัง
อัมหากัง
ทีครตัง
ทีฆรตัง
หิตายะ
หิตายะ
สุขายะ
สุขายะ
ข้าแด่พระภิกษุสงฆ์
ข้าแต่พระภิกษุสงฆ์
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขอถวายไตรจีวร
ขอถวายไตรจีวร
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
เพื่อเป็นบุญเป็นกุศล
ขออานิสงส์
ขออานิสงส์
จากการถวายครั้งนี้
จากการถวายครั้งนี้
ขอให้ข้าพเจ้า
ขอให้ข้าพเจ้า
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความอยู่เย็นเป็นสุข
มีความเจริญรุ่งเรือง
มีความเจริญรุ่งเรือง
ในหน้าที่และการงาน
ในหน้าที่และ
พร้อมทั้งทรัพย์สินเงินทอง
พร้อมด้วยทรัพย์สินเงินทอง
อันหนึ่ง
อันหนึ่ง
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ขออุทิศส่วนบุญส่วนกุศล
ให้แด่ดวงวิญญาณ
ให้แด่ดวงวิญญาณ
บรรพบุรุษ
บรรพบุรุษ
ปู่ย่าตายาย
ปู่ย่าตายาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
ญาติสนิทมิตรสหาย
เจ้ากรรมนายเวร
เจ้ากรรมนายเวร
แม่พระธรณี
แม่พระธรณี
พระภูมิเจ้าที่
พระภูมิเจ้าที่
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
และสรรพสัตว์ทั้งหลาย
ขอมีส่วนร่วม
ขอมีส่วนร่วม
ในการถวายครั้งนี้
ในการถวายครั้งนี้
ของข้าพเจ้า
ของข้าพเจ้า
ขออาราธนา
ขออาราธนา
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อินแปง
หลวงพ่อพระเจ้าใหญ่อิน
จงปกปักรักษา
จงปกปักรักษา
ข้าพเจ้า
ข้าพเจ้า
พร้อมด้วยญาติญาติ
พร้อมด้วยญาติญาติ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
จงมีแต่ความสุขความเจริญ
ตลอดกาลนานเท
ตลอดิกาลนาน
นสาธุสาธุ